ตอนนี้เราก็เริ่มโปรเจกต์กันแล้วนะคะ กับการดูโหงวเฮ้งฟรีกับอาจารย์กวางนะคะ นี่ก็เป็น คนแรกเลยนะ ซึ่ง ก็โบ๊ะบะมากก็เป็นสาวปีขาลที่ดูโหงวเฮ้งมา100 เมตร ก็รู้ว่าอีนี่ต้องโสดแน่นอนอ่ะต้องมีความโสดมากๆเลยอะไรอย่างนี้
นี่เกิ
เกิดวันอะไร
ดวันอังคารค่ะ
เกิดวันอังคารปีขาล
ปีขาน
จริงๆอ่ะเราเป็นคนที่หาคู่ยากมากนะคือทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าเปิดมา100 เมตรรู้เลยว่าคนนี้ต้องมีโอกาสโสดสูงเพราะว่าหน้าผากเห็นไหมหน้าผากเขาอ่ะคือจะโหนกสูงมากแล้วตัวเขาเป็นคนมือเท้าเล็กมือเล็กเท้าเล็กอ่ะลองเอามาทาบกันหน้าผาก เห็นไหมโอ้โห มือแค่นี้
เหลือเยอะ
หน้าผากก็คือเหลือ อีกกว้างไกลเลยอะนะคะเขาเป็นคนที่ มือเขาอะเล็ก หน้าผากเขาอะสูงมันก็เลยทำให้มันมีช่องว่างระหว่างหน้าผากอยู่มันก็เลยฟ้องเลยว่าเป็นคนที่หาคู่อะยากถ้ากว่าจะได้แต่งอะอาจารย์มองว่าสัก40ไปเลยอะ
อาจารย์คะเราช่องว่างที่มันเหลืออยู่ตรงหน้าผากค่ะมันหมายความว่ายังไงเหรอคะ
มันบ่งบอกว่าเราเป็นคนฉลาดเราเป็นคนฉลาดเนื้อสมองเยอะคือเอาง่ายๆว่าใครคบกับเขาอะคือทันเกมหมดคือเอาง่ายๆว่าโง่ไม่เป็น รู้ทุกดอกใครซ่อนเม็ดอะไรหมกเม็ดอะไรคือรู้มากคือฉลาดมากเนี่ยแหละคือคนที่บ่งบอกว่าหน้าผากสูงแล้วก็กว้างที่จะเป็นผู้นำแล้วเขาเกิดปีขาลอีกนะคะ ถ้า เขาพูดว่ามีอะไรจะบอกไหมไม่ต้องโกหกแล้วแสดงว่ามันสืบมาหมดแล้วค่ะ มันรู้มาหมดแล้วค่ะนะไม่ต้องไปหมกเม็ดอะไรกับเขาแล้วก็คือบอกไปเลยสารภาพไปเลยคือไม่ตายตอนนั้นก็ดีแค่ไหนแล้วอะไรแบบนี้มันก็ฟ้องด้วยว่าตรงขมับเขาอะเห็นไหมว่าขมับเขาก็ตอบนะขมับเขาก็ตอบซึ่งขมับอะมันก็จะอยู่ในช่วง 30-40 มันก็บ่งบอกเลยว่าถ้าช่วงนี้มันก็ไม่ได้เป็นช่วงที่ดีสำหรับเขาอีกด้วยเหมือนกัน ถ้าสาวปีขาลและหน้าผากกว้างๆแบบนี้คือทำงานกับคนโง่แล้วแม่งโคตรหงุดหงิด มันเลยเป็นจุดที่ว่าแบบพอถ้าเข้าไปทำแล้วถ้าเกิดเจอสมมุติว่าหัวหน้าหรือองค์กรที่เขาแบบใหญ่กว่าเราอะแต่เขาแบบเหมือนทำงานไม่เป็นอะเราก็จะรู้สึกว่าแบบมันไม่โอเคเราก็จะพยายามหาที่ใหม่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มันตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของเราซึ่ง จะบอกเลยว่าไม่ต้องหา เปิดมาทำเองเถอะเพราะว่าชะตาชีวิตมันกำหนดมาแล้วว่ามันจะต้องเป็นเจ้าของกิจการมันจะต้องทำเองเลือกจริงไหม
จริงค่ะ จริงมากเป๊ะเป๊ะมากค่ะอาจารย์
จริงมาก เป๊ะมาก
ก่อนหน้านี้หนูทำงานมาแล้วก็เจอหัวหน้าที่เขาแบบ
อืม
เหมือนเอาแต่ใช้แล้วก็เขาไม่ทำอะไรเลยซึ่งหนูมองแล้วว่าคือมันไม่ใช่
อืม อืมอืมอืม ใช่
มันไม่ตรงจริตหนู
อ่า
หนูก็เลยลาออก
แล้วมั่นใจว่ายังไงเราก็หางานได้ที่ง่ายอะนะ นั่นแหละก็เลยเป็นคนที่แบบมั่นๆถ้าสามารถลาออกจากงานได้โดยที่ยังไม่มีงานใหม่รองรับด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
มันจริงค่ะ จริงค่ะ ตอนนี้เข้าเดือนที่3แล้ว
เขาเดือนที่สามนั่นไงคือมัน
แต่ว่าการเงินก็ยังโอเคอยู่เหมือนที่อาจารย์บอกเลยก็ยังแบบราบรื่นอยู่อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีจับอะไรเล็กๆน้อยๆมันก็ยังแบบเป็นเงินอยู่
อ่านั่นแหละ
มันยังราบรื่นอยู่
เออมันก็มีมาเรื่อยๆอาจารย์มองว่ามันก็ไม่ได้แย่
แต่คิดว่ายังไงก็รวยค่ะอาจารย์
เออใช่เนี่ยมันก็รวยรวยอยู่แล้ว ถ้าใครที่บอกว่ารวยเนี่ยจะรวยอยู่แล้วนะ
เพราะว่ามั่น
เพราะว่ามั่นใช่เพราะว่าความมั่นใจ
นี่ยังมั่นอยู่เลย
ความมั่นใจมันมาแบบว่ามันเป็น inner เนาะมันอยู่ข้างแล้วอาจารย์ก็เห็นว่าคนมั่นใจส่วนใหญ่ก็รวยนะ คือมันเขาเรียกว่า self-esteem เนาะมั่นใจอ่ะพอมันมั่นใจแล้วมันจะรักตัวเองมาก
ค่ะ
จมูกสวยปากสวยคือทุกอย่างอ่ะ ดีหมด เออ ทุกอย่างอ่ะ ดีหมด แต่มีแค่เรื่องคู่อย่างเดียว ซึ่งเขาก็ เธอก็เจอแค่เรื่องคู่ไหมอ่ะทั้งชีวิตเธออ่ะ
ใช่ค่ะทุกอย่างคือไม่เคยลำบากเลยยกเว้นเรื่องความรัก
เออ
อกหักตลอดกาล
ไปข่มเขาเยอะหรือเปล่า
ก็ไม่นะคะ
ไม่นะ
ไม่
ถ้าคุณเชื่อพิมพ์หนึ่งแล้วคุณไม่เชื่อพิมพ์สองค่ะ คือถ้าทั้งชีวิตอะเอาจริงๆอะทั้งชีวิตเขาอะพอมองแล้วอะมันรู้เลยว่ามันไม่มีอะไรมันมีแค่เรื่องคู่นั่นแหละ ที่ดูเป็นปัญหากับเขามากที่สุด แล้วแบบถ้าอย่างสมมติถ้าปีขาลเจอกับคนที่คบปีมะโรงมะเมียอย่างเงี้ยบอกเลยว่ายิ่งจะคูณความมีลูกยากเข้าไปอีกเพราะว่าต่างคนต่างชอบทำงาน
อือหือ
ก็จะชอบทำงานมากอะไรอย่างเงี้ยถามว่าปีขาลเนี่ยคือเข้ากับปีอะไรได้ถ้าเกิดสมมติว่าชอบคนเอาใจเยอะๆนะ อย่างเถาะหรือมะแมอันเนี้ยจะเข้าได้แต่เผอิญว่าดวงเรามันมีหนึ่งตำแหน่งที่มันเป็นยาพิษ
ตำแหน่งไหนคะอาจารย์
เป็นตำแหน่งคู่มั้ง มันก็เลยทำให้เข้ากับเถาะกับ มะแมไม่ได้เพราะว่าถ้าเข้ากันแล้วอ่ะมันจะมีความแบบปั่นประสาทกันอยู่
อ๋อ คือเขาจะเอาใจแต่ว่าเป็นดวงยาพิษต่อกัน
อืม
ใช่คือเขาใช่เขาเอาใจจริงแต่ว่ามันจะมีความกวนประสาทกันอยู่
ก็เลยไม่ได้ ดวงดีละ แล้วต้องปีไหนถึงจะเหมาะอาจารย์
คือถ้าปีไหนจะเหมาะใช่ไหมคือต้องถามเขาว่าเขาชอบคนลักษณะแบบไหน อ่ะอย่างสมมติว่าถ้าคบกับคน ฉลูก็ได้นะฉลูนี่เป็นคนที่ค่อนข้างมีความซื่อสัตย์
อืม
แต่ว่าเขาจะช้าเราจะอารมณ์เสียตรงที่เขาช้าเพราะเขาเราไวไง
อ๋อ
ได้ละ
คือบางทีเขาไม่ได้ผิดนะ อันนี้ไวกว่า
ไวกว่าก็เลยโกรธโกรธเลย
ไวกว่าก็เลยโกรธแล้วฉลูเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่การตัดสินใจอ่ะจะช้าจะไม่ค่อยฟันธงแบบ
เหมือนต้องชัวร์ก่อน
เขาจะแบบขอชัวร์ขอเน้นชัวร์เหมือนแค่จะบอกเนี้ยขับรถไปอย่างเงี้ยจะไปซ้ายไปขวาแบบมันยังลังเลอ่ะแต่ถ้าขานแบบ
อืม
หลงก็หลงสิวะมันจะเป็นอะไร
ก็ค่อยไปใหม่
ก็ไปใหม่ก็แค่กลับรถมา
ใช่
แต่ฉลูเขาจะแบบ เดี๋ยวซี่อะไรอย่างเงี้ยคือ
เดี๋ยวผิดคือไม่อยากผิด
ใช่ไม่อยากผิดอะไรแบบเนี้ย ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเป็นความที่อาจจะกวนใจเรานิดนึง
อืมค่ะ
แต่ถามว่าฉลูเนี่ยก็คือก็เหมาะกับเรานะเพราะว่า อย่างน้อยเบรกไว้คนหนึ่งก็ดีอันนี้คือไวเกินอ่ะ
อ๋อคือเหมือนฉลูนี่คือใจเย็นกว่า
ใช่ใจเย็นกว่า
ก็คือดับร้อนของขานอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่ถามว่าอาจารย์ถ้าคบกับใครแล้วอะทำไมหนูต้องรู้สึกว่าเป็นผู้นำตลอดเวลาเลย ขนาดคบกับ ขานคบกับมะโรงขานก็ยังนำมะโรงไม่ต้องแปลกนอกจากเสียจากว่ามันต้องเกิดปีที่มันไม่ใช่ขานอะ
ค่ะ
เพราะขานมันเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำอยู่แล้วมันไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะเป็นผู้ตาม
ค่ะ
มันแบบมันตามใครไม่ได้พอมันตามแล้วมันรู้สึกอึดอัด มันจะอึดอัดเลยถ้าใครสั่งให้เราทำอะไรเงี้ยเราอึดอัดเลยมีกี่กฎก็คือแหกหมดทุกข้อ
<laughs> จริงค่ะ
ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกกระโปรงอย่าสั้นกูสั้นก่อนเลยกูสั้นเลย
สั้นเลย <laughs> สั้นเลย
กูสั้นเลยผมอย่าทำสีกูทำก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย
ทำเลย ไม่สน
ไม่สนเนี่ยแหละคือ มีกฎอะไรก็คือแหกหมด
อืม อาจารย์คะแล้วก็ถ้าหนูเกิดขานแล้วหนูคบกับคนปีขานได้ไหม
ก็ได้แต่ว่าเราก็ต้องลดทิฐิแล้วก็อีโก้ลง คือถามว่ารวยไหมคือคู่เนี้ยคบกันแล้วแม่งโคตร ส่งเสริมกันดีมากแต่ประเด็นเลยคือมันจะทะเลาะกันเรื่อง
อืม
อีโก้นี่แหละเพราะขานมันมีของตัวเองมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ
มันมีความไม่ยอมคนมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วถ้าอยากจะคบกันจริงแบบอาจารย์หนูรักเขาหนูรักเขามากอยากจะคบกันจริงๆก็ คุยกันเรื่องอื่นเรื่องสัพเพเหระอย่าคุยกันเรื่องงานถ้าเอาเรื่องงานมาปรึกษากันอะตาย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเพราะต่างคนต่าง มีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้ว
อารมณ์เราเรื่องอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่สู้กันเหรอคะอาจารย์เพราะว่าขานร้อนกับร้อนเลยอะไรเงี้ย
ก็สู้ ถูกร้อนกับร้อนก็มีอีกทางหนึ่งก็อาจจะคบกับคนแบบเย็นๆนิดนึงอย่างเช่นแบบ วันศุกร์อย่างเงี้ยหรือว่าวันพฤหัสอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเย็นลงมาหน่อย
อ๋อ อืมแต่ถ้าขานวันอังคารคบกัน
โอ้โหพินาศคือยิ่งขานอังคารใช่ไหมสิ่งที่ไม่ควรคบเลยคือคนวันอาทิตย์
อืม
ไม่ว่าจะเกิดนักษัตรอะไร
แต่วันอาทิตย์นี้ไม่รอดเลยใช่ไหมคะ
ไม่รอดเลย พังทุกคู่
มีไหม
ไม่แน่ใจ
เขาพังทุกอย่าง
<laughs> พังทุกรอบเลย
พังทุกรอบเลยเพราะว่าวันอาทิตย์ก็มีความเป็นผู้นำอยู่แล้วไง แล้วเราวันอังคารเนี่ยเราก็ ยอมไม่ได้อะ
อืม
แล้วแบบอังคารขานอีกอะ
อะไรก็ได้ที่ไม่แพ้
แล้วทำไงต่อต้องแพ้อะ
ใช่คือ มันไม่เคยแพ้นะ คือมันเกิดมาเพื่อชนะอย่างเดียวเลยไม่มีคำว่าแพ้
แต่ตอนนี้ก็แพ้ปะ
คุมเกมอยู่ตอนเนี้ย
เอ้ย คุมเกม
ถ้าให้เลือกหนึ่งจุดที่ต้องปรับแก้เลย
หนึ่งจุดที่ต้องปรับแก้เลยต้องถามเขาว่าเขาถ้าเขาเน้นความรักอ่ะก็เป็นขมับ
คือขมับนี่คือหมายถึงว่าเติมอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่เติมได้
หรือว่าหนูจะเลือกไปเสริมอย่างนี้ได้เลยไหม
เสริมใช่ไหม
ใช่
ถ้าเสริมอ่ะ
แต่อาจจะมีรอยแผลเป็นอะไรเงี้ย
ใช่มันอาจารย์กลัวมันจะมีช่วงรอยต่อซึ่งขมับมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วรอยต่อของมันอ่ะมันคือจุดความสำเร็จ
ค่ะ
เพราะความสำเร็จมันมีรอยต่อมันก็จะมีปัญหาอีกอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะทำให้มีปัญหาได้ นะ แล้วอย่างขานอย่างเงี้ย สิ่งที่ ขานเจอเยอะที่สุดเลยคือคิ้วคิ้วของขานจะเข้มหนาทุกคน คิ้วเนี่ยต้องแบบเบาเลยเบาได้เบาเลยให้มันโค้งให้มันแบบอ่อนโยนเลยมันก็จะได้มีคนแบบคอย support เรามากขึ้น
รู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบดูกับอาจารย์อย่างนี้เป็นคนแรกเลย
รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าตามอาจารย์มาจากในไลน์แล้วก็ดูอาจารย์เกือบทุกวันเลย อาจารย์แบบ พูดแล้วแบบทำให้เราแบบว่ารู้สึกแบบเหมือนก็มีความสบายใจขึ้น แล้วก็ได้แบบข้อคิดหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดีใจมากที่ได้มาเป็นคนแรกมาเปิดรายการให้อาจารย์ค่ะ
ตรงไหนที่ตรงสุดคะ
ความรักก็คือเอาจริงๆคือตรงทุกอย่าง แต่ว่าตรงสุดๆเลยที่เจอในตอนนี้คือเรื่องความรักเลย ใช่เพราะอาจารย์ทักมาตั้งแต่เจอหน้าเลย <laughs> ว่าไม่แปลกใจทำไมถึงโสด
เราโสดมานานยัง
โสดมานานแล้วค่ะ3 ปีแล้ว
แต่เมื่อกี้ยังคุมเกมอยู่นะจ๊ะ
เขาชอบคุมเกมหรือเปล่า
ว่าชอบคุมเกมหรือเปล่าคุมไปคุมมาแพ้เอง
อาจารย์แรงเกินเหรอไม่ได้ทำไม่ไหว
แพ้
แพ้เอง
แพ้เอง
ก็ อันนี้ค่อนข้างตอบลำบาก
คุมไปคุมมาเกมเองเลยเกมเฉย อ่ะ จบกันไปแล้วนะสำหรับ EP 1นะคะเป็นไงก็คอมเมนต์กันมาเนาะเดี๋ยวว่า EP 2เนี่ยจะเป็นใครก็มาติดตามกันนะคะ